ด่วน ธนาคารออมสิน เตือนคนได้รับ SMS ให้รีบติดต่อธนาคาร เพื่อรักษาสิทธิ์สินเชื่อฉุกเฉินค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารออมสินมาฝากค่ะ เนื่องจากทางธนาคารออมสินก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ตามที่ธนาคารออมสินได้เปิดให้บริการสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาค่ะ ก็มี 2 ประเภท ก็คือสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระ วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท เพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราว ในการดำรงชีวิตแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ วงเงินสินเชื่อ 20,000 ล้านบาท และสินเชื่อผู้มีรายได้ประจำ ในวงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท เพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราว ในการดำรงชีวิตแก่ประชาชนที่มีรายได้ประจำ ในวงเงินสินเชื่อรวม 20,000 ล้านบาท โดยให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ที่ www.gsb.or.th นั้นค่ะ ก็ปรากฏว่าล่าสุดณวันที่ 18 พฤษภาคม 63 มีผู้ลงทะเบียนขอสินเชื่อทั้งสิ้น 2,300,000 ราย แบ่งเป็นสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระ 1,770,000 ราย และสินเชื่อผู้มีรายได้ประจำ 627,000 รายค่ะ โดยทั้งนี้ทางธนาคารออมสินได้ทยอยส่ง SMS แจ้งเตือนกำหนดวันเวลาให้ผู้ลงทะเบียนได้ติดต่อสาขาแล้วค่ะ กว่า 1,330,000 ราย โดยณวันที่ 18 พฤษภาคม 63 มีผู้ลงทะเบียนมาติดต่อธนาคาร และได้รับการอนุมัติแล้วค่ะ 130,000 ราย และอยู่ระหว่างการรอผลอนุมัติ 160,000 ราย ขณะที่อีกกว่า 300,000 ราย ยังไม่ได้ติดต่อแสดงตน และยื่นเอกสารตามที่ธนาคารได้ส่ง SMS แจ้งนัดหมาย คิดเป็น 23% ของจำนวนผู้ที่ได้รับ SMS จำนวน 682,000 รายค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบก็พบว่า ผู้ลงทะเบียนติดต่อยื่นเอกสาร และทำสัญญาน้อยกว่าจำนวนที่ธนาคารได้แจ้ง SMS ไป ก็มีหลายสาเหตุค่ะ อาจจะอยู่ระหว่างการเตรียมเอกสาร ลูกค้าไม่สะดวกในเวลาที่แจ้งนัดหมาย บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์ร่วมกับผู้อื่นค่ะ ก็เลยอาจไม่เห็นข้อความที่แจ้งนัดหมาย อาจมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการให้กู้ จึงยกเลิกไม่ขอกู้เป็นต้นค่ะ ซึ่งขอให้ผู้ลงทะเบียนช่วงระหว่างวันที่ 15-19 เมษายน ตรวจสอบข้อความในโทรศัพท์ของตนว่าได้รับข้อความหรือไม่ ถ้าหากว่าได้รับ ก็ขอให้เตรียมเอกสาร และเดินทางไปติดต่อสาขาที่นัดหมายค่ะ โดยนอกจากนี้รวมถึงผู้ที่ได้รับ SMS แจ้งนัดหมาย ขอให้รีบติดต่อธนาคารออมสิน เพื่อรักษาสิทธิ์การขอใช้บริการสินเชื่อ ทั้งนี้ค่ะ ขอเน้นย้ำว่าผู้ลงทะเบียนสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา ต้องเป็นผู้มีอาชีพอิสระนอกจากภาคเกษตรเท่านั้นค่ะ หรือถ้าหากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ธนาคารออมสิน โทรหมายเลข 1115 หรือตามสื่อประชาสัมพันธ์ของธนาคาร ได้ที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th ค่ะ ก็เป็นข้อความประชาสัมพันธ์จากทางธนาคารออมสินค่ะ ที่นำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียน ขอกู้เงินผ่านทางธนาคารออมสินค่ะ แล้วได้รับ SMS ก็ให้รีบดำเนินการติดต่อทางธนาคาร เพื่อยื่นเอกสารนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ